สวัสดีครับ มีเมนูมาแนะนำครับวันนี้ เมนูแบบง่ายๆครับ สไตล์บ้านๆครับ ต้มปลาบึกครับ ต้มปลาบึก ต้มแซ่บปลาบึก ครับ ง่ายๆครับ ก็หอมข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปนะครับ รอให้เดือดดีๆก็แล่ปลารอก่อนครับ หั่นปลารอครับ หั่นเสร็จก็น้ำเดือดพอดี ก็ใส่ปลาครับ พร้อมด้วยมะขามเปียกนิดหน่อย เพื่อเปรี้ยวหวานครับ โอ้ ใส่ลงไป น้ำเดือดแล้ว เนื้ออร่อยมากครับ ปลาบึกนะครับ เนื้อปลาบึก อร่อยมาก หนึบๆนะครับ ก็ตักฟองออกครับ มันตักฟองออก ฟองคาวนะครับ ตักออกครับ ความมันของมันครับ มันเยอะครับปลาบึก ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลาครับ ผงชูรส น้ำปลา นี่ครับ ปรุงง่ายๆครับ ไม่ต้องเยอะมาก แค่นี้ก็แบบแซ่บแล้วครับ ต่อไปก็ใส่พริกตามลงไปครับ ใส่พริกแห้งนะครับ พริกแห้งสับนะครับ ตามลงไป เป็นอันสุกแล้วก็บีบมะนาวครับ บีบมะนาวตามลงไป เดือดๆ เพื่อความแซ่บ เพื่อความแซ่บ ครับ สุกจบได้ที่ก็ใส่ใบผักตามลงไปเลยครับ ใบผักก็จะมีตั้งฉ่าย ต้นหอมนะครับ ผักชีนะครับ เนื้อปลาก็หนุบหนับมากครับ ส่วนตัวชอบครับ ดูแล้วนะครับ ทำตามได้เลย ต้มแซ่บปลาบึก น่ารับประทานที่สุดเลยครับ ต้องลองทำนะครับ เมนูนี้บอกเลยว่าสุดยอดครับ ดูเนื้อครับ ดูครับ ร้อนๆเลย